สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ อุดมศักดิ์รักวงวานอาจารย์ภาควิชาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ แล้วก็เป็น co-founder ของ Project Forward DeFi ด้วยครับ ส่วนอันนี้ ลูกชายสุดแสบประจำบ้านน้องเตาถ่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Three Arrows Capital ระเบิดเวลาในโลกคริปโต หลายๆคนเนี่ยฮะคงเคยได้ยินคำว่าThree Arrows Capital กันมาสักพักแล้วในช่วงคริปโตที่เป็นขาลงนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดกันถึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Three Arrow เนี่ยเขาคือใคร แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงเกิดปัญหา มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับ Three Arrow แล้วมันกระทบกับตลาดอย่างไร และพวกเรานะฮะในฐานะนักลงทุนรายย่อย ของฝั่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะเราจะระวังกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับ เป็นการแค่แชร์กันของ ความรู้แล้วก็ประสบการณ์กันเท่านั้นเองครับผมคริปโตขาลง พวกเราคงได้ยินกันมานะฮะไม่ว่าจะเป็น Luna Celsius เฟดขึ้นดอกเบี้ย ตอนนี้มีแต่ข่าวขาลง Bitcoin ก็หลุด 20,000 กันไปแล้วนะฮะทีนี้ Three Arrows Capital เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอันที่ เป็นแรงกดดันนะฮะในฝั่งคริปโตที่ทำให้เกิดคริปโตขาลงในครั้งนี้ ทีนี้ Three Arrows Capital คือใคร Three Arrows Capital เนี่ยคือ VC เจ้าหนึ่ง VC คือใคร VC คือผู้ใหญ่ใจดีอะฮะในมุมของผมเนี่ยอย่างที่ผมได้ทำ Project DeFi ด้วยเนี่ย VC คือผู้ใหญ่ใจดีคือ Venture Capital ที่เขามักจะมาลงทุนในรอบแรกๆนะครับของโปรเจกต์หรือที่เรียกว่า Seed Round ของโปรเจกต์ที่เป็นคริปโตโปรเจกต์ DeFi ต่างๆ ซึ่ง Three Arrow เนี่ยใหญ่มากๆ อยู่ใน top 5 ของ VC ของโลกเลยนะครับ ซึ่งเกิดจากคนสองคน เป็นเพื่อนในสมัยมัธยม ชื่อว่าซูกับเคลนะฮะเขา มีทรัพย์สินณช่วงหนึ่งเนี่ยของ Three Arrow เนี่ยมีทรัพย์สินมากกว่า 10 billion USD หรือว่า 300,000 ล้านมากกว่า 300,000 ล้านบาทเลยด้วยซ้ำ ทีนี้ มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ทีนี้ขอเล่าให้ฟัง nature ของ venture capital ก่อนฮะ nature ของ VC เนี่ยหรือ Three Arrow เนี่ยวิธีการก็คือเขาจะไปมองหา project DeFi หรือ project Crypto ที่เพิ่งจะเกิด แต่ดูมี founder ที่น่าสนใจ ดูมี ไอเดียของการทำโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ดูแล้วมีอนาคต เขาก็จะเอาเงินไปลงให้ส่วนหนึ่ง เพื่อแลกกับสิ่งที่เรียกว่า SAFT SAFT เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือสัญญาชุดหนึ่งนะฮะที่ว่าเขาจะได้รับโทเค็นในอนาคต เมื่อโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้น ทีนี้การได้รับโปรเจกต์การได้รับโทเค็นในอนาคตนะฮะเขาไม่ได้ได้แบบตุ้มเดียวเลย สมมติว่าผมเป็น VC ผมลง 10 ล้าน ผมสัญญาในอนาคตผมจะได้โทเค็น10 ล้านโทเค็น มันไม่ใช่ว่าผมจะได้ 10 ล้านตุ้มกลับเข้ามาเลย แต่เขาจะให้เป็นรอบๆ หรือว่าทางฝั่งคริปโตเราเรียกว่า vesting schedule นะฮะ ก็คือ 6 เดือนเอาไปเท่านี้ 20 10%อีก 6 เดือนเอาไปอีก 20%อีก 1 ปีเอาไปอีกเท่านี้ อีก 2 ปีเอาไปอีกเท่านี้ ก็จะได้โทเค็นกลับมาเป็นรอบๆ VC เหล่านี้ก็จะได้โทเค็นกลับมา แล้วก็เอามาขายต่อได้ในตลาด หรือจะเอามาทำอะไรต่อก็ได้ในตลาดนะฮะ ทีนี้นี่คือ nature ของ VC อย่าง Three Arrow นะครับ Capital เขาเอาเงินมาจากไหนมาลงทุน Three Arrow เนี่ยเขามีมานานแล้วนะอย่างที่บอกมีทรัพย์สินเนี่ย มากกว่า10 billion แต่ เขาลงทุนค่อนข้างที่จะ เสี่ยงซิ่งพอสมควรเป็นสายซิ่งพอสมควรเขาทำยังไงสมมติผมมีเงินผมมี Bitcoin ผมมี Ethereum ผมมี Altcoin ต่างๆเขาเคยลงทุนมานานแล้วใช่ไหมเขาก็มี Bitcoin มี Ethereum มี Altcoin ต่างๆอาจจะมีเงินสดด้วยซ้ำเงินกลุ่มเนี้ยฮะแทนที่เขาจะเอาเงินเนี่ยแลกเป็น USDT หรือเป็น USD เอาไปลงในโปรเจกต์ใหม่ๆเขาไม่ทำนะเพราะเขาบอกว่าเฮ้ย Bitcoin มันอาจจะยังขึ้นอีก Ethereum มันอาจจะยังขึ้นอยู่ Altcoin ที่เขาถือมันอาจจะยังขึ้นอยู่เขาไม่อยากจะขายมันไปเขาเลยเอา Bitcoin Ethereum Altcoin เหล่านี้ฮะไปตึงก็คือไปจำนำฮะเอาไปวางไว้เอา1 Bitcoin ไปวางไว้แล้วก็ยืมเงินออกมาจากที่ที่ไปตึงไว้การยืมออกมาเนี่ยมูลค่าเนี่ยจะต้องน้อยกว่าสิ่งที่เอาไปตึงไว้แพลตฟอร์มที่เอาไปตึงอย่างที่เรารู้จักกันดีฮะพวก Aave หรือจะไป บน Centralized อย่าง Celsius อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะการทำแบบนี้อันตรายอย่างไรผมจบด้าน financial ผมจบด้าน derivative pricing เรื่องการตึงเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นการ leverage ความเสี่ยงเป็นการ leverage เงินที่ลงนะฮะนึกภาพผมเอา Bitcoin ไปตึงผมได้เงินมาก้อนหนึ่งผมเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า Bitcoin ที่ผมเอาไปตึงนึกภาพเหมือนเราเอาทองไปตึงนะฮะเราเอาทองไปตึงแล้วเราไปยืมเงินออกมาแล้วเราเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรต่อถ้าไอสิ่งที่เราไปตึงฮะหรือเรียกว่า collateral นะฮะสิ่งที่เราไปตึงเนี่ยมันลงราคามันลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเงินที่เรายืมมาเนี่ยมันเริ่มมีมูลค่าเข้าใกล้กับสิ่งที่เราไปตึงแล้วแพลตฟอร์มเหรอครับหรือว่าบริษัทหรือว่าสถาบันที่เราเอาทรัพย์สินเราเนี่ยไปตึงเนี่ยเขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า margin call หมายความว่าเฮ้ยผมต้องเอาของมาตึงเพิ่มมากขึ้นหรือเอาเงินบางส่วนมาใส่ ทีนี้ เห็นเลยยังครับว่ามันจะมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเลยในการที่ลงทุนแบบไม่เอาเงินตัวเองไปลงแต่เอาของที่ตัวเองมีเนี่ยที่มูลค่ามันผันผวนได้เนี่ยไปตึงแล้วยืมเงินออกมาแล้วเอาไปลงต่อทีนี้อีกอันหนึ่งสิ่งที่เอาไปลงต่อฮะมันคือโทเค็นเหมือนกันมันคือคริปโตเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เอาไปตึง กับไอ้สิ่งที่เอาไปลงต่อมันเป็นโทเค็นทั้งคู่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไอ้สิ่งที่เอาไปตึงเนี่ยถ้ามูลค่ามันลดลงถูกไหมฮะพอสิ่งที่เอาไปตึงมูลค่าลดลงเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราไปลงทุนมันก็ลดลงด้วยเพราะฉะนั้นเวลามันลงเนี่ยมันเลยพากันลงทั้งสองขาแล้วทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันทวีคูณอย่างรุนแรงมากๆนะฮะในฝั่งของ การทำleverage แบบนี้ ทีนี้ถ้าทุกอย่างมันขึ้น Bitcoin ขึ้นไอ้สิ่งที่เอาไปตึงไว้มันก็ขึ้นไอ้สิ่งที่เอาไปลงทุนมันก็ขึ้น สุดพอลงทุนพอexit ออกได้ก็เอาเงินกลับมาเอามาแลกของที่ตึงไว้มันก็จะยิ่งขึ้นกันไปใหญ่มันก็ไม่มีปัญหาฮะประเด็นคือพอมันเกิด Luna Terra ที่มันพังขึ้นมา ซึ่ง Three Arrows Capital เนี่ยลงทุนใน Luna เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะในรอบที่เราเห็นกันเลยที่ประกาศเนี่ยก็คือ200ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็มีข่าวลืออีกว่าลงจริงแล้วเนี่ยลงไปถึง560ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งณวันเนี้ยมีมูลค่าเหลือไม่ถึง 1,000 เหรียญเท่านั้นเองจาก560ล้านเหรียญนะฮะมีมูลค่าเหลือไม่ถึง 1,000 เหรียญมันเกิดอะไรขึ้นฮะพอมาเห็นภาพเลยฮะสิ่งที่เอา ไปลงต่อ มันก็เละไอสิ่งที่ตึงไว้ Bitcoin Ethereum Altcoin ต่างๆมันก็ลง 60-70% ลงกันมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Three Arrow ถูก Capital Call ถูก Margin Call Three Arrow สิ่งที่คุณมาตึงไว้อะราคามันลงมากแล้วนะเงินที่คุณยืมไปมันเยอะแล้วนะ เฮ้ยจะเอาของมาวางเพิ่มไหมแต่ Three Arrow บอกเฮ้ยจะไปเอาของที่ไหนมาวางเพิ่มล่ะไอ้ที่ไปลงไว้มันก็เละเหมือนกันเพราะเนี่ยฮะมันถึงถูก liquidity ของ Three Arrow เนี่ยมันเลยมีปัญหาค่อนข้างมากนะฮะทีนี้เรื่องมันแดง เพราะว่า Three Arrow เนี่ย อาจจะอับจนหนทางแล้วก็วิ่งไปหยิบเงินของลูกค้ามาแล้วก็เงินของแพลตฟอร์มที่ตัวเองดูแลไว้นะฮะเอาไปโปะใน margin เอาไปให้กับแพลตฟอร์มที่ตัวเองเอาของไปตึง ทีนี้พอทุกคนรู้ทุกคนก็เริ่มกลัวแล้วมันก็เกิดความกลัวขึ้นในตลาดที่ถามว่า เรื่องนี้กระทบกับตลาดยังไงมันก็เหมือนเป็นแค่ VC เจ้านึงที่โอ้อาจจะ top หน่อยมีเงินเยอะหน่อยแล้วมันทำให้ตลาดเนี่ยมีปัญหาอะไร นึกภาพนะฮะ ถ้า Three Arrow ถูก ภาษา finance เขาเรียกว่า liquidate นะฮะก็คือว่า Three Arrow เนี่ยเอาของไปตึงไว้ยืมเงินมาแล้วของที่ไปตึงไว้เนี่ยมูลค่ามันลดลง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 แล้ว Three Arrow เนี่ยไม่มีปัญญาเอาของไปตึงเพิ่มสิ่งที่เขาจะทำคือเมื่อมันลดลงมากๆฮะจนถึงเท่าๆกับเงินที่ยืมไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาสิ่งที่ไปตึงไว้เนี่ยออกไปขายในตลาดเพื่อแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะได้เอาเงินคืนทีนี้นึกภาพ Three Arrow อะไรไปตึงฮะเอา Bitcoin เอา Ethereum เอา Altcoin ต่างๆคริปโต โทเค็นต่างๆที่ Three Arrow มี เอาไปตึงไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันลงแล้วเกิดถูก liquidate เมื่อไหร่ของเหล่านี้ฮะ จะถูกบังคับขายลงไปในตลาดซึ่งอาจจะทำให้เกิด market crash ครั้งยิ่งใหญ่ต่อจากนี้ออกไปอีกซึ่งตอนนี้จริงก็เริ่มมีการถูก liquidate บ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวจากข่าวที่เราเห็นนะฮะจาก BitMEX ที่บอกว่าเริ่มมีการ liquidate บาง position ของ Three Arrow แล้ว แล้วมากกว่านั้นอีก มันมีเนื่องจาก Three Arrow เป็น VC ใช่ไหมฮะแล้วเป็น VC เจ้าใหญ่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเจ้าใหญ่เวลาเขามาลงทุนเนี่ยใครๆก็อยากได้ Three Arrow มาลงทุน เพราะว่าการที่โปรเจกต์ DeFi ฮะเวลาเรามี VC เจ้าใหญ่ๆมา back เราโปรเจกต์เราก็จะดูน่าเชื่อถือน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทีนี้ Three Arrow เนี่ยเขาได้ไป offer เขาได้ไปบอกกับโปรเจกต์ DeFi หลายๆโปรเจกต์ว่าเฮ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวผมลงทุนในโปรเจกต์คุณ แล้วคุณมีเงินใช่ไหมคุณก็ได้เงินมาจากที่อื่นๆระดมทุนมาได้เงินคุณมันก็เหลืออยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนี่เก็บไว้ทำไม เอามาฝากไว้กับ Three Arrow ดีกว่าเดี๋ยว Three Arrow ดูแลให้แลกกับดอกเบี้ย 8% ต่อปีโปรเจกต์ DeFi หลายๆโปรเจกต์ไม่รู้แหละเนื่องจากอาจจะเพราะอยากได้ Three Arrow ด้วยอาจจะเพราะเอ้ยเงินมันก็อยู่เฉยๆเอามาผลิดอกออกผลดีกว่าแล้ว Three Arrow ก็ตอนนั้นก็ดูยิ่งใหญ่มากไม่ได้ดูว่าจะล้มอะไรกันได้ง่ายๆนะฮะก็เอาเงินที่อยู่ใน Treasury ของตัวเองเนี่ยไปลงไว้กับ Three Arrow ทีนี้ปัญหาคืออะไร ตอนนี้ solvency เนี่ยเงินของ Three Arrow เนี่ยมันไม่มีแล้ว แล้วถ้าเกิด Three Arrow มันล้มลงไป เงินของโปรเจกต์ DeFi ต่างๆ เหล่านี้ฮะมันก็จะหายไปด้วย แล้วเงินเหล่านี้คือเงินที่เอาไปทำอะไร เงินที่เขาจะต้องเอาไป develop project DeFi ต่างๆ ที่เขากำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นการล้มของ Three Arrow เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เกิด market crash อย่างเดียวจากการที่เอาไอ้ของที่ไปตึงกันนะฮะ collateral เหล่านี้ไปขายทิ้งในตลาด แต่มันยังทำให้ project DeFi หลายๆ project ที่เอาเงินไปให้เอา treasury ไปให้ Three Arrow ดูแลเนี่ยอาจจะล้มคลื่นตามไปด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เกิด market crash ตามเข้าไปอีก และอีกอันนึงที่เราควรต้องระวังเรื่องจากที่ผมเล่าว่า Three Arrow เนี่ยเขาไปลงทุนเสร็จปุ๊บเขาได้ SAFT มาถูกไหมฮะเขาจะได้โทเค็นที่อาจจะได้มาทุก 6 เดือนทุกปีบางส่วนมาเรื่อยๆ จะได้มาทีละนิดทีละนิดทีละนิด สิ่งที่ Three Arrow อาจจะทำณวันนี้ สมมุติวันพรุ่งนี้ Three Arrow ได้โทเค็นมาก้อนหนึ่งจากโปรเจกต์ DeFi ABC ได้โทเค็นมาแล้ว เฮ้ย แต่ตอนนี้ Three Arrow ขาดเงินใช่ไหมฮะ ต้องการเอาของเข้าไปใส่ในตัว margin ใช่ไหมเอาไปใส่ในตัวที่ตัวเองไปตึงไว้ Three Arrow ก็อาจจะเอาโทเค็นเหล่านี้ฮะขายลงไปในตลาดอีก เพราะฉะนั้น 3 ปัจจัยเนี่ยฮะเป็นปัจจัยหลักๆที่อาจจะทำให้ไม่ใช่อาจจะทำให้ฮะมันทำให้พวกเราเนี่ยกลัวกันแล้ว มันกลายเป็นระเบิดเวลาในโลกของคริปโตเคอเรนซีแล้วที่เรายังไม่ได้จุดถอดชนวนของมันออกมานะฮะทีนี้แล้วเราควรจะทำยังไงเราจะทำยังไงดีอ่ะเนื่องจากเราเห็นแล้วเนี่ยว่า Three Arrow มีปัญหาแบบนี้คริปโตมันลงมาแบบนี้แล้วข้อหนึ่งเลย ให้ดูโปรเจกต์ที่ Three Arrow ไปลง ตอนนี้ต้องยอมรับว่าหลายๆโปรเจกต์นะตอนนี้ฮะได้ออกมาประกาศแล้วว่าเฮ้ยผมไม่ได้เอา Treasury ไปให้ Three Arrow ดูแลนะ ผมไม่ได้นู่นนี่นั่นนะ แต่ว่ายังไงเราต้องไปดูก่อน เราจะลงเหรียญไหนเราจะเก็บของเราจะเก็บอะไรตอนเนี้ยเราไปดูซิว่าเหรียญเหล่านี้หนึ่ง Three Arrow ลงหรือเปล่า แล้วถ้า Three Arrow ลง Treasury ของเขาเนี่ยถูก Three Arrow ดูแลอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเกิด Treasury ของเขาถูก Three Arrow ดูแล แล้ว Three Arrow มันล้มคลืนไปเนี่ยโปรเจกต์เหล่านี้จะไม่มีเงินขึ้นมาเพื่อ develop โปรเจกต์ตัวเองอีกต่อไป 2 ยังมีโทเค็นที่จะต้องให้กับ Three Arrow เร็วๆนี้หรือเปล่า ที่ vesting นะฮะที่บอกว่าเฮ้ย Three Arrow มาลงแล้วใช่ไหมจะต้องให้โทเค็นกับ Three Arrow ในทุกๆ 6 เดือนทุกๆ ปี มันมีช่วงใกล้ๆนี้ไหม ที่ต้องเอาโทเค็นให้กับ Three Arrow ถ้ามีความเป็นไปได้ที่ Three Arrow จะ dump โทเค็นเหล่านี้ เพราะเราเก็บของเราต้องระวังโทเค็นเหล่านี้ก็จะ sensitive มากๆ ในตลาดในวันนี้ เดี๋ยวผมจะลงตัวโลโก้ต่างๆนะฮะที่ Three Arrow ลงไว้ให้แล้วจะลงลิงก์ให้ทุกคนไปดูศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามีโปรเจกต์ไหนบ้างที่ Three Arrow ลง และโปรเจกต์ไหนที่เอ้ยเขาปฏิเสธแล้วว่าเอ้ยผมไม่ได้มีอย่างนี้ไม่ได้มีอย่างนั้นไม่ได้มีอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไป แต่ผมพูดมายาวนานเนี่ย10กว่านาทีเหมือนจะเป็นข่าวร้ายในโลกคริปโตเสียทั้งหมดเลย ในความเป็นจริง ใครที่อยู่ในคลุกคลีในตลาดหุ้นเนี่ยจะรู้ดีว่าราคาที่เราเห็นทุกวันเนี่ยฮะมันลงต่ำกว่า 20,000 แล้วเนี่ยฮะ มันรวมข่าวร้ายพวกนี้ไปแล้วด้วยบางส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ย Three Arrow มันไม่ได้เละเทะอย่างที่เราเห็น มันก็อาจจะเป็นข่าวดีที่ทำให้ราคาเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาได้นี่ผมพูดในเชิงวิชาการนะฮะ แต่ถ้า Three Arrow ล้มลงไปจริงๆแล้วสินทรัพย์ที่ตึงอยู่มหาศาลในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยที่มันถูกบังคับ liquidate บังคับขายโดยอัตโนมัติเนี่ยมันถูกเทเข้ามาในตลาดเนี่ยแล้วการถูกการขายครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย นั่นจะเป็นหายนะของฝั่งคริปโตและนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นผมไม่เอาบอกกันนะผมไม่ได้ตั้งใจจะ FUD market เพราะว่าจริงๆผมก็ทำโปรเจกต์คริปโตเหมือนกันผมเองก็ถือเหรียญคริปโตเหมือนกันแต่เราพูดกันถึงความเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนพวกเรา ในฐานะนักลงทุนตัวเล็กตัวน้อยพวกเราควรจะต้องติดตามสถานการณ์เหล่านี้อย่างใกล้ชิด ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับ Three Arrow มันจะดีขึ้นหรือยังถ้ามันจะดีขึ้นเราจะเอายังไงต่อไปถ้ามันแย่ลงไปกว่านี้เราจะเอายังไงต่อไปทุกคนครับ การลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้มันคือการพนัน เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคน ช่วงนี้ตลาดหมี <laughs> พวกเราช่วยกันหาความรู้พวกเราช่วยกัน หาความรู้หา skill ต่างๆเข้ามาสู่ตัวเองเพื่อที่พอมันเข้าสู่ตลาด bull แล้วเนี่ยพวกเราจะได้เป็นนักลงทุนที่แข็งแรงขึ้นในอนาคตนะครับทีนี้ถ้าเกิดทุกคน ถูกใจคอนเทนต์ต่างๆที่ผมทำนะฮะก็ยังไงฝาก subscribe ช่องchannel ของผมด้วยแล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะฮะจะได้มี subscribe ถึงล้านคนสักทีนะฮะจะขาดอีก 900,000 กว่า <laughs> แล้วก็จะได้เป็น ค่าอาหารให้กับ ไอ้ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพวกผมขอ ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ตาถ่านก็ขอลาไปก่อนด้วยนะครับฉะนั้นสวัสดีครับ ตาถ่านสวัสดีก่อนลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว <laughs> สวัสดีครับผม